อาหารจากแดจังกึมหรือจะสู้บุฟเฟ่ของแดซองกิล ชุดฮันน้ำฮันบกเขาก็มีให้ได้บรรยากาศประหนึ่งอยู่ในยุคโชซอน แต่ที่เนี่ยอยู่บางบอนนะ โปรตีนกับนักกล้ามเป็นของคู่กัน ไม่ต้องแย่งกัน ที่นี่มีอย่างเยอะ แม่งมีเป็นคอนโดเลย เพิ่มบรรยากาศการกินใส่ชุดฮันบก ได้บรรยากาศ feel เหมือนประหนึ่งกินที่เกาหลี อาหารก็มีเยอะแยะมากมาย มีโปรตีนให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ribeye เนื้อสันใน ใบพาย เนื้อหมูเขาก็มีนะ ปกติสร้างกล้ามต้องแดกไข่ วันนี้เราก็แดกไข่เหมือนกัน แต่เป็นไข่ปลาหมึก แดกให้คอเลสเตอรอลขึ้นตาไปเลย แดกไม่อั้น ไข่ปลาหมึกจุกๆ สร้างกล้าม เหมือนยกเกาหลีมาอยู่ที่บางบอนและนี่ก็คือบุฟเฟ่ปิ้งย่างที่แดซองกิวบรรยากาศต้องบอกเลยว่าเหมือนเกาหลีสุดๆ ของกินเล่นเยอะแยะมากมาย เนื้อก็จะมีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญมีไข่ปลาหมึกด้วยวิธีการสั่งก็ง่ายมากนะ เพียงแค่สแกนโดยไม่ต้องเรียกพนักงานเลยแป๊บหนึ่งอาหารก็จะมาเสิร์ฟแล้ว อิ่มไม่อั้นจ่ายเพียง 399 โปรโมชั่นจันทร์ถึงพฤหัสกินได้ไม่จำกัดเวลา แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็มีเวลาทาน 2 ชั่วโมงนะมาที่นี่อย่าลืมไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกแล้วก็ไข่ปลาหมึกอาหารที่นี่มาเร็วมาไวไม่ต้องสั่งเผื่อ ถ้าเกิดว่าสั่งมาเยอะเกินก็จะโดนปรับ
มื้อนี้ใครจ่ายพี่
ฮะ
จ่ายค่าปรับเนี่ยพี่